เพื่อนวันนี้ไอ้ฟูบอกว่าให้เราไป สำรวจบ้านร้างว่ะมึงไปได้ไหม
เพื่อนเจอฟูแล้วมึงอยากเอาฟู
เออไอ้ฟูมึงให้กูไปสำรวจบ้านร้างใช่เหรอเออใช่ใช่ใช่พอเราไปเถอะไปสำรวจบ้านร้างกัน แต่ลองดูล่ะเออ อุ้ย ตอนนี้มีรถแข่งให้เราดูด้วยว่ะ ไปทุกคนไปเราไปสำรวจบ้านร้างกัน
เพื่อนกูไม่
แต่ตอนนี้จะไม่ตอนคืนว่ะ เดี๋ยวขอเช่าบ้านตรงนี้กันละ เพื่อ เดี๋ยวขอกินอาหารก่อนนะ วันนี้ไม่ได้กินอาหารมานานเลย
อ่ะ
เดี๋ยวโอเค
ลูกค้าครับจะอะไรดีครับ
เดี๋ยวกินเลย เฮ้ย เออเฮ้ยเดี๋ยวกินนะเพื่อน
เออ เออ
หวัดดีจ้าหวัดดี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 
เออหนูจะเอาอะไรดี หนูจะเอาอะไรดี
สวัสดี
นี่พี่เสิร์ฟไปแล้วนะผักกะเพราหมูกรอบ
หวัดดีครับพี่คนสวย
ทำให้อร่อยนะ คราวนี้ต้องแกล้งให้หนักๆแล้ววันฮาโลวีนซะด้วยสิวันนี้
จับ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 
ต้องแกล้
มันต้องหาของนี่
งมันแล้วว่าแต่เราก็ด่าเขาดิเหมาะเป็นผีมาก
อันนี้มันเส้นผม
โอ้ย
โอ้เพื่อนกินข้าวโคตรอิ่มเลย
ใช่เพื่อน
แม่ดูอันนี้เขาสร้างอะไรกันเนี่ย
เพื่อน
เฮ้ยเพื่อน นั่นนี้ดีกว่า
เพื่อนเพื่อนเพื่อนฉัน เพื่อนฉันจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเพื่อน
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยอันนี้คืออะไรน่ะ โอ้โห
ไม่ได้ดูเพื่อนเราได้สิอือ
เพื่อน นี่คือบ้านฉันนะเพื่อน
ใช่เฮ้ย
นายกับบ้านเดินไป ทำไมรอบดิ บ้านฉันก็มีร้านอยู่แล้วเพื่อนบ้านฉันเปิดใหม่ตอนนี้ปิดร้านไปแล้ว ช่วย ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนมา ซื้อร้านฉันซื้อร้านฉันอะ
เพื่อน เพื่อนมีที่ฉี่ไหม
จะว่าไปตอนนี้มันก็6:59 นแล้วนะ
โอเค
นายมานอนบ้านฉันดิ
เพื่อน
นะเพื่อนในห้องนอนเพื่อน
เพื่อน โอเคเพื่อนฉันมีงานอยู่นะ
มานี่เพื่อน ไปวงไปไหนเพื่อน
กูก็จะซ่อมต่อยเฮ้ย
โอ้ โอ้โห
ไปดิเฮ้ยก็มาดีว่า
โอ้ยเชื่อ อันนี้ อันนี้คือ
โอ้ย
นี่แหละบ้านที่
ไอ้ก็มาดีไอ้
เพื่อนฉันนี่แหละบ้านที่เพื่อนฉันให้ไปเฝ้าให้ไปสำรวจ โอ้โหแล้วติดกับบ้านฉันเลยเพื่อนมันตรงนี้หน่อยสิ
เพื่อนไป
โอ้กระโดดสามารถกระโดดข้ามหน้าต่างได้
เฮ้ย เอ๊ะ เพื่อนกูตาย
เพื่อนมาบ้านฉันหน่อย
เพื่อน
อยู่สามวันฮาโลวีนต้องเต้นหน่อยเด้อ
เพื่อน
อะไรเพื่อน
เพื่อน ฉันเป็นงานด้วยนะ
เพื่อนคนนี้มันติดปะคนนี้เขา ติดบิดปะเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันไปไหน
ฉันจะไปซ่อม ฉันจะไปซ่อมชิงช้าสวรรค์
โอ้แน่นี่ร้านค้า
เพื่อนเพื่อนฉันจะไปซ่อมแล้วนะ เพื่อนเพื่อน นายคิดจะซ่อมกับฉันไหม
ไม่เอาอ่ะ
ทำไม
ก็ไม่เอา ไม่เอาเพื่อน
เพื่อน แล้วคนจะ
นายเป็นคนซ่อมเหรอ
ใช่
เดี๋ยวฉันช่วยซ่อมนะ
โอเค
นี่เพื่อนดูฉันใส่เสื้อหนูฉันเป็นเด็กช่างเอาไป
เออ เพื่อน
วันนี้แม่งฉันไปตีพวกบูมา เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้ไหมดีเบอร์ทีวีอะ
เฮ้ย
ดีเบอร์ทีวีลงซีรีส์ใหม่นะเพื่อน ซีรีส์สี่คิง EP 10อะเขาข้ามไป
เฮ้ย
EP 10เลยแล้วไม่รู้ว่า EP 1มันทำไมเขาไม่ทำเพื่อน คือดีเบอร์ทีวีเขาทำ EP เขาทำสี่คิงข้าม EP 1ถึง EP 9ไปเลยแล้วเขาก็ทำ
เพื่อน
EP 10เอาเพื่อนเพื่อนดีเบอร์ทีวีอะเขาลงสี่คิงมาครับแล้วเว้ยอันดูด้วยเลยนะ
โอเคเพื่อนฉันจะกระโดดซ่อมด้าน หลังนั่นอ่ะ มันเสียวมาก เพื่อน
ฉันขอขึ้นไปกันนะ ฉันขึ้นไปซ่อมอ่ะตรงนี้ดูเหมือนว่ามันจะผุพัง พังอ่ะฉันเรียนช่างกลมาเลยด้วยไม่พลาดแน่ ถ้าตกคือกูตายอ่ะ
เพื่อนเมื่อกี้คือกูตก
เว้ย ฉันขึ้นตรงนี้ เอ้ยเอ้ยโอ้ย เกือบเตาอีไปเลยนะครับ
ไม่ได้โต
แล้วขึ้นไปรอบ นี่แล้วใครมันปิดประตูวะ ปิดประตูบ้านหลอนนั่นแหละเพื่อนนี่มันบ้านสุดหลอนที่ ที่เพื่อนที่ไอ้ฟุกมันให้เรามาสำรวจ
เฮ้ยเพื่อน
เอา
โอ้ย
ทำไมอยู่ที่เดิมโอ้
เพื่อนเพื่อนซ่อมกันดิ
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวฉันค่อยค่อยค่อยย่องไปมันสูง เฮ้ยเพื่อนจะเบียดแล้วดิฉันตกตาย เฮ้ย โอ้ย ถ้าฉันตกคือฉันตกแปลงร่างเฮ้ยเฮ้ยเออโอ้
เพื่อน
เดี๋ยวความสูงเท่านี้โอ้โหฉันสะอึกไปไหนเพื่อน เดี๋ยวนะความสูงเท่านี้ฉันไม่ตกเพราะฉันเป็นช่างกลมาฉันตึง แล้วมึงไม่ต้องวางบล็อกเลยไปเนี่ยฉันจะตาย เอาซ่อมตรงนี้หน่อยก็หายละ
ตรงนี้
เราขอซ่อมตอนนี้ก่อน
ทีนี้หน่อยก็จะเสร็จแล้ว
เลยเพื่อนด่านฟ้าคือมองเห็นสลามแข่งรถได้เลยน่ะ แต่พรุ่งนี้เขาเริ่มแข่งรถกันแล้ว เดี๋ยวขอซ่อมตอนนี้ก่อนเฮ้ย
อะไรเพื่อน
โอ้ย โอ้
ไม่ดูเรื่องสันเหรอ
เมื่อกี้ฉันก็มีวิชาอาคมแบบนี้แหละ
เพื่อน
ตอนนั้นฉันตกเอาไว้ป้องกันตัวจากพวกคนร้าย เอาไว้ป้องกันตัวจากพวกคนร้ายเพื่อน
บ้านเพื่อนเพื่อนฉันจะปิดประตูบ้านฉันแล้วนะ
เฮ้ ย
เพื่อน
อึ๊บ เฮ้ยอึ๊บโอ้ยตกเลย
เพื่อนเพื่อนเข้าบ้านฉันจะปิดประตูแล้ว
โอเค
ปิดประตู
ฉันมีไอวอลนะเพื่อน เพื่อนเอ้ยเพื่อนแล้วฉันจะออกไงเนี่ย โอ้โหเพื่อนแล้วฉันจะออกไง
เอากล่องทางนี้ไง
ออกไม่ได้แบบโถย
เพื่อน
ออกไม่ได้เพื่อนมันออกไม่ได้
ขาดเพื่อนขาดเพื่อน ไป ขอไม่ได้
ไม่คิดว่าอะไรของนายอยู่เนี่ยฉันทุบนายบอกว่าจะไปซ่อมชิงช้าสวรรค์ไง ช่างเขาบอกให้ชอบซ่อมใช่ไหมล่ะ
เอา ใช่
ฉันซ่อมนะนายไปกินน้ำพักผ่อนไปเดี๋ยวฉันซ่อมเอง
ไป
เฮ้ยเกือบตกโอ้โหเกือบตาย
เพื่อน
เดี๋ยวมาตรงนี้กัน
กูจะจุดพลุนะเพื่อน
พูดอยู่นี่
ฮะ
นาน
เดี๋ยว เพื่อเอายัง
<laughs> อะไร
ได้เอายังได้เพื่อนผมจะดูพลุหรือยังเพื่อน
ดูแล้วเพื่อน
เพื่อนดูยัง
เฮ้ยโคตรเท่เลยเพื่อน
เพื่อนโอ๊ยไม่ได้
ขอโทษที่เพื่อนฉันเล่นสนุกกูหน่อยเดี๋ยวฉันซ่อมก่อนนะ เพื่อนมีอีกไหมเพื่อนซื้อมาอีกไหม ฉันดู
คุณซื้ออันนี้มาด้วยถ้าคุณไม่ได้เพื่อนเล่นด้วยวอลหิมะไหมเพื่อน
บนที่สูงอ่ะ เออดิ
อุ้ยอุ้ย
ฮึบ อุ้ย
อือ
เออ
อือ
โอ้ยจะแข็งแล้ว
เฮ้ยเพื่อนก็มาดิเพื่อน
ฮึบมาดิ
โอ้ย
ยืมโดดได้ว้าโอ้ตกเลย
โอ้ยว้าย
เพื่อนฉันไม่เล่นแล้วเพื่อน
ปุ้งโอ้ย บุกไอ
ได้ลองโยนดิเพื่อน
อืมอืม เออ
เถือะ เพื่อนมันไม่ใช่เวลาไปเล่นนะเพื่อนเราต้องซ่อนกัน เอ้ยไม่ใช่เราต้องซ่อนไอ้อะไรพวกนี้โอ้เพื่อน ฉันซ่อมมันจะถึงที่5แหละ ยังไม่เสร็จเลยเพื่อนตอนนี้ฉันก็ยังไม่หาเจออีกเลย
ว้า
เดี๋ยวขอขึ้นไปตรงนั้นก่อนนิดหนึ่ง ขึ้นไปดูอะไรพวกนั้น เพื่อนเดี๋ยวตอน6 โมงไปสำรวจเดี๋ยวตอน เดี๋ยวตอน เดี๋ยวตอน อะไรวะ เพื่อนเดี๋ยวตอน6 โมง ตรงไปสำรวจบ้านร้างนะ
โอเค
ตอนนี้ต้องซ่อมก่อน
ตอนที่4 โมงตรงเลย
เฮ้ยเพื่อนตอนนี้เป็น เวลา6 โมงอ่ะเพื่อน แต่ที่ฉันนัดไว้คือ6
เพื่อน
โมงเย็นใช่ไหมล่ะ
เพื่อน
เราไป6 โมงเย็น
เฮ้ยเพื่อน
ตอนนี้มันก็6:30แล้ว
โอเค
เดี๋ยวขอซ่อมก่อน
เฮ้ย
เราเพื่อนตำรวจเข้าไปตำรวจนั่นน่ะแต่ไปสื่อสารเขาแล้วเข้าไปตำรวจเพื่อน เดี๋ยวแกก็โดนจับหรอก
เย้อ่ะ
ว่าตอนนี้ก็5 โมงแล้วเนี่ย
โอ้
เฮ้ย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 เอ้ยไม่เดินครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวคุณก็เตะ
ฟาไปดิฟาไปดิไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยดีนิ่ง
เออ ไม่โดน
เพื่อนหมดเลยนะ
เพื่อนเหนื่อยวะ มาปาใส่ฉันดิ เหนื่อยวะเพื่อน
มันเหมือนแบบ
เอามาด้วยเหรอ
เพื่อนก็ใช้เป็น skill warp ด้วยแบบ
เหนื่อยวะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็น50 นาที50 นาทีน่ะเดี๋ยวขอไปนอนก่อน นอนพักผ่อนจอนใจก่อน เพื่อนไปนอนบ้านฉันสิ เราไม่ได้นอนเลยเนี่ย
เฮ้ยมันรู้สึกมันบวกอ่ะ
มานอนบ้านฉันสิ ในห้องนอนฉันอะ
ฉันจะนอนข้างนอก
อ๋อเพื่อนมึงเป็นคนจรจัดวะนอนข้างนอกน่ะ
เอา
เพื่อนมานี่มันน่ากลัวเว้ยอยู่จุดหน้าต่างเนี่ย นอนก่อน
เพื่อน
ได้ปิดประตูก็เพื่อนเออปิดประตู
เพื่อน ป้าไปประตูอีกครั้งไหม
ไม่ปิดไม่มีวอลแล้ว โอ้ยนอน
เออรอ
อย่าดมตูดฉันเลย
โอ้ย
โอ้
เพื่อน
เพื่อน มัน6 โมงเย็นแล้วน่ะ6ช่วยด้วย
เฮ้ย
มันก็ถึงเวลาต้องไปสำรวจบ้านร้างแล้วตอนนี้มัน6 โมงเย็น6 โมงตรงแล้ว6 โมงเย็นตรงแล้วไปเพื่อนนี่แหละบ้านร้างที่เขาให้
โอ้ย
ไปสำรวจอะนี่แหละ
เฮ้ย
ช่วยฉันด้วย อ๋อไม่ใช่หรอครับ ช่วยฉันด้วยเฮ้ยอย่ามา อย่ามาหลอกกันเพื่อนเกนายพูดช่วยทำไม ช่วยฉันด้วยนั่นแหละนายพูด
ฉันไม่ได้พูด ฉันไม่ได้พูด
อ่ะเขาใครพูดวะ
ก็ผี
เฮ้ย เพื่อน ต้องสำรวจบ้านร้างตอนนี้ไม่ข่าวเลือดด้วยดิ เออตอนนี้ไม่ข่าวเลือดด้วยเพื่อน
ไม่
มันมาแล้วสินะ
ตาแดง
เข้ามา เออ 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 ใจ ผีหลอกกลางวันเสบเสบ ผีหลอกกลางวันเสบเสบ เออ ฮิฮิฮิ แกจงตายซะ
ไปชอบไป
ลูกบอลกายสิทธิ์ จงนั่งตัวตรงแล้วก็นึกจิบไป
รู้สีแม่ง
ฉันเห็นแกแล้ว โซเท่าไรก็ไม่เนียน จงตายที่นี่ซะ
บนล็อกบนล็อก เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันนานจังวะ เฮ้ย ทำไม
เฮ้ย เสียงหมาหอน เออ ได้ยินเสียงหมาหอนไหม